ใครหายางราคาถูกยางมือสองนะคะ ชุดละ 1,000 มาเลือกเอาได้เลยนะคะ มีทั้งแบบดอกที่รับได้นะคะ ลูกค้าก็มาดูไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ คันนี้ก็จะตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ 16 265 นะคะ ก็มีขอบอะไรเนี่ยขอบ 18 ก็มีนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ แล้วแต่นะคะ ลูกค้ามาดูได้ที่สาขาทับค้อเลยรถเก๋งก็มีอันนี้ขายไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคัดแบบว่าเป็นยางที่ไม่ผ่านเกณฑ์ของมารวยมอเตอร์ที่เอาไว้ขายให้กับลูกค้านะคะ แต่ว่าใครเผื่อแบบอยากเอาไปใส่รถเก๋งเก่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็น Bridgestone มิชลิน ดันลอปก็มีนะคะ ถูกๆนะคะ ชุดละ 1,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่ามาซื้อเยอะอยากที่จะต่อรองนะคะ ราคาต่ำกว่าชุดละ 1,000 ได้นะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ มีประมาณพันกว่าเส้นนะคะ ใครสนใจก็มาชมที่สาขาทับค้อได้เลยนะคะ หรือโทร 0928649324 หรืออยากจะมาเหมาก็ได้เหมือนกัน แต่เราก็มีขายยางเก่านะคะ เส้นละ 10 บาท 20 บาทก็มีนะคะ ใครอยากเอาไปทำกำไรเกี่ยวกับยางเนาะก็มาจัดได้เลยนะคะ ที่มารวยมอเตอร์สาขาทับค้อนะ ต้องเข้ามาชมที่สำนักงานใหญ่นะคะ สาขาจะไม่มียางนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ บ๊ายบาย